เหยือกกรองน้ำดื่มได้ใช้งานง่ายเทปุ๊บ ดื่มได้ทันที เหยือกกรองน้ำ BRITA รุ่น Aluna Cool 2.4 ลิตร และรุ่น XL 3.5 ลิตร ผ่านการรับรองคุณภาพจากประเทศเยอรมัน นอกจากจะใช้งานสะดวกแล้ว ยังช่วยประหยัดค่าน้ำดื่มไปได้เยอะเลย เพราะดื่มน้ำสะอาดได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องง้อเครื่องกรองน้ำ ราคาเพียงลิตรละ 1.7 บาทเท่านั้น ผ่านระบบการกรองไส้กรองแมกตาพัทกรองละเอียดถึง 3 ขั้นตอนเลยค่ะ โดยจะผ่านชั้นตาข่ายไมโคร ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกและฝุ่นขนาดใหญ่ ชั้นไข่มุกแลกเปลี่ยนไอออน ช่วยกำจัดหินปูน ตะกัน และโลหะหนักต่างๆ ชั้นถ่านคาร์บอนทำจากกะลามะพร้าวธรรมชาติ ช่วยกำจัดกลิ่นคลอรีน ดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ รวมถึงช่วยปรับรสชาติน้ำให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ และไส้กรองแมกตาพัทยังสามารถกรองน้ำได้มากถึง 100 ลิตร ไส้กรอง 1 ชิ้น ทดแทนการใช้ขวดพลาสติกได้มากถึง 100 ขวดเลยค่ะ ด้านบนตัวเหยือกมี BRITA Memo แจ้งเตือนเมื่อต้องเปลี่ยนไส้กรอง แนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองทุกๆ 28 วันนะคะ ทางร้าน Bwell มีจำหน่ายค่ะ เหยือกกรองน้ำดื่ม BRITA เหมาะสำหรับใครที่อยู่หอพักหรือคอนโด และไม่สามารถติดตั้งเครื่องกรองน้ำได้ เหยือกกรองน้ำเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้เหยือกกรองน้ำดื่ม BRITA ก็มีวางจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่ร้าน Bwell Group นะคะ ขอบคุณค่ะ